สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องตุ้มคนนาสารอีกนะคะ วันนี้พี่ตุ้มจะทำคลิปการให้อาหารลูกไก่นะคะ ก่อนจะไปชมคลิปก็ให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้พี่ตุ้มจะเอาหัวเครงมาให้ลูกไก่ได้กินนะคะ เป็นอาหารธรรมชาติ ที่ว่าปลวกอยู่ข้างในนะคะ ไก่ตัวใหญ่ก็ชอบกิน ลูกไก่ก็ชอบกินนะคะ ลูกไก่ที่ว่าออกมาตอนเละๆนะคะ พี่ตุ้มจะเอาอาหารมาให้ลูกไก่ได้กินนะคะ จะซื้อตามร้าน เดี๋ยว พอมันได้สักพักก็หาหัวเครงมาให้มันได้กินนะคะ ลูกไก่โตประมาณ14 วันก็กินได้นะคะหัวเครงนะคะ ลูกไก่ ตอนเล็กๆนะคะ ลูกไก่ที่ว่าได้กินอาหารธรรมชาติ ที่จะมาจากหัวเครงนะคะ ลูกไก่จะโตไวนะคะ มาเร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 มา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  มาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตุ้มคนนาสารด้วยนะคะ โดยเฉพาะถ้าว่าเพื่อนๆกดติดตามเร็วนะคะ เวลาพี่ตุ้มมีคลิปใหม่ๆก็มีการแจ้งเตือนทันทีนะคะ พี่ตุ้มก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มารับชมในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ